รถแห่ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ไหม ทนายธนูตอบให้ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมธนูทนายความสำนักงานกฎหมายธนูคลิปนี้ อี พี ที่ สิบแปด จัดตามกระแสหน่อยรถแห่นะครับ เคยมีความสงสัยกันไหมครับว่ารถแห่นะครับโดยการแสดงดนตรีสดเนี่ยในงานบวชงานบุญงานแต่งงานประเพณีท้องถิ่นพวกนี้ ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ไหมไขข้อสงสัยกันหน่อยคำตอบคือ คือไม่ผิดนะครับในมือผมนี้นะครับเป็นคำพิพากษาของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้า ระหว่างประเทศกลางนะครับคดีดำอตหนึ่งเจ็ดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คดีแดงอตหนึ่งหกสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเรื่องความผิดต่อพระราชบัญญัติ ลิขสิทธิ์มาตราสามสิบสองวรรคหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นให้ไว้บนหน้าจอเลยนะครับทีมงาน ข้อเท็จจริงในคดีนะครับโจทก์ฟ้องว่าจำเลยนะครับได้ละเมิดลิขสิทธิ์ในงานสร้างสรรค์ประเภทงานดนตรีกรรมสิ่งบันทึกเสียงและโสตทัศนวัสดุของบริษัทท็อปไลน์มิวสิกจำกัดผู้เสียหายโดยการนำเอางานดนตรีกรรมเพลง แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ และ เพลงชมรมคนผัวเผลอทั้งสองเพลงนี้นะฮะบอกเลยทนายไม่เคยฟังนะครับ เคยฟังประมาณว่าโอ้น้องนางสมงามแต่ว่าผัวน้องมาก็คงบอกกะอะไรประมาณนี้เคยฟังนะฮะโอเคฮะต่อนะครับ เพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์และเพลงชมรมคนผัวเผลอที่บันทึกอยู่ในสิ่งที่บรรจุอยู่ในสิ่งบันทึกเสียงซึ่งคำร้องและทำนองเพลงโดยขับร้องทำการแสดงบนรถแห่คณะรุ้งสวรรค์ เคยฟังไหมฮะวงนี้มันไหมครับ คันหมายเลขทะเบียน แปดสิบเอ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด อุดรธานี ออกให้บริการแก่ลูกค้าและประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงานใช้บริการในงาน รับว่าจ้างให้แห่นาคในงานบวช วัดลำดวน บ้านกุดขนวน ตำบลบุงแก้วอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี บ้านสูบอ อันเป็นการกระทำเพื่อแสวงหากำไรในทางการค้า โดยจำเลยรู้อยู่แล้วว่าผลงานเพลงดังกล่าวเป็นงานที่ได้ทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้เสียหายและโดยจำเลยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้เสียหายให้ใช้งานลิขสิทธิ์ของผู้เสียหายเพื่อนำมาเปิดเผยแพร่ต่อสาธารณชนอันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ศาลได้วินิจฉัยนะครับ ศาลเห็นว่าตามคำฟ้องบริษัทท็อปไลน์มิวสิกจำกัดผู้เสียหายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์งานดนตรีกรรมสิ่งบันทึกเสียงโสตทัศนวัสดุซึ่งเออที่มีคำร้องและทำนองเพลงแต่การกระทำของจำเลยเป็นการนำเอางานดนตรีกรรมมาขับร้องและบรรเลงโดยมีนักร้องและวงดนตรีซึ่งไม่ได้ใช้สิ่งบันทึกเสียงหรือโสตทัศนวัสดุที่บันทึกงานดนตรีกรรมของผู้เสียหาย หมายความว่าเล่นสดนะครับร้องสด แต่ เป็นการหมายถึงจำเลยนะฮะเล่นสดร้องสดแต่เป็นการแสดงดนตรีในงานแห่นาคซึ่งเป็นปกติประเพณีท้องถิ่นที่นิยมให้มีการแสดงดนดนตรีร่วมขบวนแห่นาคนะครับเป็นปกตินะครับชอบนะชาวบ้านชอบชอบแดนนะ ส่วนสาธารณชนหรือประชาชนที่มาร่วมขบวนแห่นาคก็ไม่ได้มีความประสงค์จะมาฟังจำเลยแสดงดนตรีโดยตรง <laughs> หรือเปล่านะครับ หากแต่มาร่วมอนุโมทนาบุญแก่นาคผู้เข้าร่วมพิธีอุปสมบท หรือเปล่า เมื่อพิจารณาจากการแสดงจากเมื่อ พิจารณาจากการแสวงหาประประโยชน์จากงานอันมีลิขสิทธิ์อันเป็นปกติในกิจการของผู้เสียหายแล้วการกระทำดังกล่าวไม่กระทบกระเทือน ถึงสิทธิ์อันชอบด้วยกฎหมายของผู้เสียหายเกินสมควรการกระทำของจำเลยไม่ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา สามสิบสอง วรรคหนึ่งศาลพิพากษายกฟ้องนะครับ ด้วยความเคารพต่อคำพิพากษาและคำวินิจฉัยดังกล่าวนะครับ ผมคิดว่านะฮะ โจทก์ไม่น่าจะเห็นพ้องด้วยน่าจะมีการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ชำนาญการพิเศษหรือศาลฎีกานะครับซึ่งเป็นศาลสูง ให้มีการทบทวนนะฮะให้ให้มีการวินิจฉัยอีกครั้งนะครับ เออผมก็เคยไปงานแห่นะ เอ้ยไม่ใช่งานบวชสิ <laughs> เน้นแห่เป็นหลักนะครับไม่ใช่อันนี้ตรงนี้ไม่ถูกนะบางคนไปแล้วไปดูโคโยตี้ไปฟังเพลงไปแดนตรงนี้ไม่ถูกนะฮะต้องไปร่วม อนุโมทนาบุญนะครับตรงนี้ก็ข้อกฎหมายนะครับตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพลงนะครับถือเป็นงานดน ดนตรีกรรมนะครับที่มีลิขสิทธิ์ตามมาตราหกนะครับ แต่งานอันมีลิขสิทธิ์ก็มีข้อยกเว้นกระทำแล้วไม่เป็นความผิดซึ่ง ระบุไว้ในมาตรา สามสิบสอง ขึ้นให้ไว้บนหน้าจอนะครับ เฉพาะ คำวินิจฉัยและก็คำพิพากษาที่นำเสนอตรงนี้นะครับก็เฉพาะในส่วนของมาตรา สามสิบสอง วรรคหนึ่งนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ อี พี หน้ามีเรื่องไหนที่น่าสนใจก็จะนำมาเสนอขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ โอ้ยน้องนางสมงามแต่ว่าผัวน้องนะก็คงบอกกล้าก็จะบอกน้องนะ จะได้สมบใจ ไปร่วมอนุโมทนาบุญ